มี่สวัสดีครับ วันนี้นะครับมา พาเพื่อนมา เจอกับโคลิงนะครับโคลิงนะครับ
Cooling มอ
โคลิงฟัง
ฟังมอ
มอนะครับ สวัสดีครับ
พี่พี่พี่สาวเล็กโหลเย่เย่เย่โหลจ้ะ
สวัสดีกับน้องแดงด้วยนะครับน้องแดงด้วย เดี๋ยววันนี้ล้างโคลิงมอดิ
มือละ หนึ่งมาโซลาร์เซลล์ แกเราทำแกเราทำ
นะครับงานโซลาร์เซลล์นะครับชุดใหญ่นะครับ ของโลตุสนะครับของโลตุสนะครับเจาะมาด้านในเลยนะครับของครับ นะครับเจาะเลยนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ หัวเว่ยตัวใหญ่นะครับ กี่วัตต์กี่โวลต์กี่เค ก็ดูกันเอาเองนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนครับ นะครับ เข้ามาลักถ่ายลักถ่ายครับ อินเวอร์เตอร์หัวเว่ยนะครับน่าจะเป็นหัวเว่ย ตัวหลำเลยครับตัวใหญ่โตมากครับ นี่ก็คือของสาขาสุราษฎร์นะครับ มาลักถ่ายนะครับ เอ ซี Cable นะครับ นะครับ ผมแบกแต่แผงนะครับ แบกแต่แผงนะครับ เออไม่ทำอะไรครับแบกแต่แผงนะครับ นี่ไงครับชุดของ การจำเข้ากับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปนะครับเพราะว่าล็อกแล้วนะครับ งานจบไปแล้วนะครับ หัวเว่ยตัวรำนะครับ จำไม่ได้แล้วกี่เคนะครับผมเข้ามานานแล้ว นี่ก็มาลักถ่ายนะครับ ระบบ safety เห็นไหมครับ alarm นะครับ safety อัตโนมัตินะครับก็เหมือนห้อง เอ็ม ดี บี นะครับ นะครับ ออกมาชมกัน พอประมาณ Safety First ทางดับเพลิงเรียบร้อยครับ ห้องระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ห้ามเข้าก่อนก่อนได้รับอนุญาต ทางออกฝั่งนู้นนะครับ นี่ไปห้องเอ็มนี่ไอ้ตัวนี้ขึ้นไปหาแผงนะครับ ด้านบน นะครับหรือว่าไม่ใช่ จำไม่ได้เลย นะครับ รู้สึกว่า ไปหา ห้อง เอ็ม ดี บี คือตัวนี้ น่าจะชุดนี้นะครับ ตัวนี้ไปไปหาห้อง เอ็ม ดี บี ตัวนี้ รางไวเวตัวนี้นะรางไวเวครับ เอ็ม ดี บี ขึ้นบนนะ ใหญ่มากครับใหญ่มากครับ จำไม่ได้แล้วกี่เคนะครับสิบห้าเคหรือเปล่าครับ ไม่รู้ค่ะไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับผมว่าไม่ค่อยเก่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาดู ชุดโครงสร้าง ของใหญ่นะครับแล้วตัวนี้ cooling cooling ของมอนะครับ เป็น ซี ที สองสองหนึ่งสองสองตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วชุดนี้ ชุดนี้ renovate ใหม่มาแล้วนะครับเพราะว่าสาขานี้ อายุน่าจะเกิน ตอนปีสี่ศูนย์นี้เท่าไหร่หก หกหก ยี่สิบยี่สิบหกปีแล้วครับ พอเปลี่ยนชุดใหม่มาแล้วเป็นเลดโครงเป็นเลดนะครับ โอเคนะครับ ก็พอเป็นแนวทาง ครับสวัสดีครับ